ไปไหนมึงมาดูให้คิวอะไรเนี่ยเท่าไหร่ยังไงวะ
โอ้โห เดี๋ยวนี้ทำไมติดโซเชียล ไลน์นี่มันเป็นสติกเกอร์มากนี่ส่งสติกเกอร์ นี่ของบิ๊กซีเขา นี่กดตรงไลน์เนี่ยเลือกมาชอบไลน์ไหนอ่ะ เอานี้ พอเลือกเสร็จปุ๊บก็ไปกดข้างใน นั่นแหละ เอานี้อันนี้
เป็นห่วงนะ มากเลยกู สวยและรวยมากนะ
โอเค เสร็จแล้ว เดี๋ยวค่อยไปตัดเอา มาขอทางถู
จะเอาตังอะไรให้กูแล้วจะเอาตังอะไร
ไม่ใช่ อันนี้มันของถ่ายเอ้ยปิดกล้องก่อนปิดกล้อง
ไม่ได้ ให้กูแล้วกูก็ต้องเอาใส่กระเป๋าแล้วไม่เอา
ไม่ได้ อันนี้มันของถ่าย
กูไม่ให้ไม่เอา
เอามาเบ๊นเอามาถ่ายโฆษณา
กูให้แล้วไม่ให้แล้ว
เฮ้ย